안녕하세요 สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่OMK KPOP นะครับสำหรับในคลิปนี้เราจะมาพูดถึง NMIXX กันกับเพลงใหม่ Blue Valentine ที่แฟนๆเนี่ยกรี๊ดกันหนักมากเพราะเพลงรอบนี้มาแบบถูกจริตคนฟังสุดๆไปเลยนะครับ ไม่มีท่อนให้เอ๊ะ หรือว่า change up แบบแปลกสไตล์ NMIXX แต่ว่าเป็น change up ที่มีความแบบโอ้โห มันเลิศมากๆ มันเป็นเพลงที่ so smooth สุดใจเลยฟังยังไง ก็เป็นเพลงที่ดีที่จึ้ง 1 รอบไม่พอ 2 รอบไม่พอนะครับ 10 รอบก็ยังต้องฟังต่อไปอีก เพลงมันดึงดูดให้ stream อยู่อย่างนั้น MV ก็เจ๋งมากเลยด้วย ต่อให้เพลงจะมี mood ที่แปลกใหม่ไป แต่ยังคงคอนเซปต์และความเป็นสไตล์ NMIXX ไว้อย่างชัดเจน ไม่ว่าจะเป็นในตัวเพลงหรือว่าในตัว MV เองก็ตามนะครับ แถมในรอบนี้การกลับมาของ NMIXX เนี่ยยังถูกอกถูกใจแม่เกาซื้อแบบสุดๆ ยอดชาร์ตต่างๆ มาดี ยอดขายก็แรงก็โหดมากๆ ทางฝั่งอินเตอร์เนี่ย NMIXX ก็มีฐานแฟนที่แน่นอยู่แล้ว แต่ว่าในเกานะครับ บางส่วนเนี่ยเขาก็เป็นห่วง NMIXX กันว่า เอ้ย ในคัมแบ็กแต่ละครั้งเนี่ยแม่เกาจะซื้อหรือเปล่า แม่เกาจะซื้อไหม แต่ในคัมแบ็กล่าสุดนี้หรือว่าผลงานล่าสุดนี้ของ NMIXX เนี่ยทางเกาปลื้มมากชื่นชอบสุดๆ และในตอนนี้ยอดชาร์ตก็ถือว่ามาแรงมากเลยนะครับสำหรับ NMIXX แล้วก็ Blue Valentine ที่ไต่ชาร์ตขึ้นมาอย่างรัวๆเลย ล่าสุดนี้ที่มีการอัปเดตมานะครับก็คืออันดับที่ 4 ของชาร์ต Bugs อันดับที่ 11 ของ Melon Hot 100 อันดับที่ 41 ของ Melon นะครับ อันดับที่ 30 ของชาร์ต Flow และอันดับที่ 101 ของชาร์ต Genie ชาร์ตค่อยๆไต่ขึ้นมาเรื่อยๆ แล้วในตอนนี้สำหรับ NMIXX Blue Valentine K-pop Chart หรือว่าเกาหลีชาร์ตนั่นเอง ทางฝั่งอินเตอร์เนี่ยก็แรงมากไม่แพ้กัน ยอดขาย NMIXX ก็มาดีสุดๆ ในตอนนี้ทะลุ 500,000 ไปแล้วนะครับบน Hanteo สำหรับ First Full Album Blue Valentine และก็ยังคงนับต่อเนื่องกันไปอีกด้วย นี่แหละคือความเจ๋งของ NMIXX ที่สามารถทำได้ ใครเนี่ยที่ได้ฟังแล้วได้ดูแล้วสำหรับ MV แล้วก็เพลงใหม่ Blue Valentine นะครับชอบกันหรือเปล่า คอมเมนต์กันมาได้เลย แล้วก็มาให้กำลังใจ NMIXX กันนะครับ ว่าหลังจากนี้เนี่ยจะไต่ชาร์ตขึ้นไปอีกรัวๆขนาดไหนแต่ที่แน่ๆ แฟนๆ หลายๆ คนเลยต่างบอกว่าคัมแบ็กครั้งนี้ เพลงใหม่ครั้งนี้แม่เกาซื้อ NMIXX แล้ว แถมนอกจากนั้นนะครับ NMIXX ก็ยังประกาศข่าวดีอีกหนึ่งเรื่องนั่นก็คือคอนเสิร์ต World Tour ครั้งแรกนั่นเองที่บอกว่า NMIXX นั้นเตรียมตัวจะเจอกับแฟนคลับทั่วโลก NMIXX First World Tour นะครับเป็น Episode 1 Zero Frontier in Incheon คือที่แรกนั่นเอง และหลังจากนั้นเนี่ยก็จะทยอยไปเจอกับแฟนคลับในแต่ละที่แต่ละที่แต่ละที่กันไป นี่คือความจึ้งของ NMIXX แล้วก็การเติบโตไปอีกขั้นหนึ่งของการเป็นศิลปินนะครับ ยังไงก็เตรียมเงินกันไว้ได้เลยสำหรับเหล่า NSER ไทยที่อยากจะไปเจอ NMIXX กันนะครับ มาแน่ และก็จะมีผลงานใหม่ๆออกมาเนี่ยให้แฟนๆได้ติดตามกันอีกแน่นอน หลังจากนี้ก็รอดูการโปรโมทของ NMIXX กันนะครับ ว่าจะมีคอนเทนต์อะไรมาเสิร์ฟอีกหรือเปล่าสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาแล้วนะครับเดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่ฝากกดไลค์กด subscribe กันนะทุกคน สวัสดีครับ 안녕 NMIXX เชงจับ